โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก ขิงเพียว แชมพูสมุนไพรสกัดจากขิง ช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะ
คุณฉลอง คุณไปไหนมา ฉันโทรหาคุณคุณก็ไม่รับ คุณไปอยู่ไหนมาทั้งวัน
ผมไปหาลูกมา
แน่ใจนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณโทรไปเช็คดูสิ
ก็ถ้าคุณไปหาลูกเนี่ยทำไมคุณไม่ตามลูกกลับบ้าน ไอ้สองคนนั้นมันหายหัวไปหลายวันแล้วนะ
ลูกน่ะไม่อยากกลับมา แล้วคุณก็เลิกวุ่นวาย บังคับให้ลูกทำนู่นทำนี่ได้แล้ว ส่วนในเรื่องสมบัติที่คุณอยากได้ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
เดี๋ยว จัดการ คุณจะจัดการยังไง คุณจะไปเทศให้คุณหญิงแม่ยกสมบัติให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
คุณอยู่เฉยๆ แล้วอย่าไปยุ่งกับลูก แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ
คุณฉลอง คุณฉลอง คุณจะจัดการยังไง คุณฉลอง
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงฉันน่าถึงคลินิกแปดแล้ว แล้วนี่แกกินข้าวหรือยัง ให้ฉันซื้ออะไรไปให้ไหม ได้ได้ เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยจอด จอด
เฮ้ย
บอกให้จอดไงวะ
อะไรวะเนี่ย
กูบอกให้มึงจอด จอด กูบอกให้จอด
เฮ้ย
เฮ้ยจอด จอด กูบอกให้จอดไง จอดสิวะ กูบอกให้จอด
เฮ้ย
จัดการมันได้เลยนะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ อย่าให้เรื่องมันสาวมาถึงพวกแก นะ มึงก็เสือกดื้อด้านไม่ยอมออกจากชีวิตยายพริมเองนะไอ้อารัน
เฮ้ยจัดการมัน เฮ้ยไป
เฮ้ยคุณรัน คุณเป็นหรือเปล่าคะคุณรัน คุณรัน ช่วยด้วยค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ คุณรันคุณรัน
พิมพ์ ฉันว่าแกกับคุณอรันน่ะ อย่าทนอยู่ที่นี่เลย แกกลับไปอยู่เมืองนอกเถอะ
ฉันกลับไม่ได้หรอก ถ้ายังแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่นี่ไม่ได้อะ
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีทางไหนที่แก้ปัญหาได้เลยนะพิมพ์ พวกวงศาคณาญาติบ้านเราอ่ะ เขารักเงินมากกว่าลูกหลานอยู่แล้ว ถึงเขาไม่มีลูกหลานแบบพวกเรานะเขาก็มีความสุขกันได้
สวัสดีค่ะ ฉันพริมค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับรันนะคะ รัน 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 แกได้ยินใช่ไหม รัน
พิมพ์ คุณรันถึงมือหมอแล้วไม่เป็นไรแล้วแหละ นี่ถ้าคุณอรันตื่นขึ้นมา แล้วเห็นภรรยาของเขา ทั้งรักทั้งเป็นห่วงขนาดเนี้ย คง happy เนาะ โอ้โหน้ำตามาขนาดเนี้ย
ก็ เพื่อนเจ็บตัวขนาดเนี้ย จะไม่เสียใจไม่เป็นห่วงได้ไงอะ
พิมพ์ เลิกพูดคำว่าเพื่อนแล้วยอมรับสักที ว่าแกรักสามีปลอมๆแบบคุณรันน่ะ
สามีปลอมๆเหรอ
เพื่อนรักเพื่อนน่ะ ได้เพื่อนเป็นผัวเป็นเมียไม่ใช่เรื่องน่าอายนะพิมพ์ แล้วฉันก็คิดว่าคุณอารันน่ะก็คงอยากจะเป็นสามีของแกมากกว่าเป็นเพื่อนอยู่แล้ว ทั้งแกแล้วก็คุณอารัน ต่างก็ดูแลกันเป็นห่วงกัน แกจะปิดบังความรู้สึกแบบนี้ไปนานแค่ไหน แกเลิกสักทีเถอะนะ อย่ามัวแต่คิดเรื่องแก้ปัญหาชีวิตคนอื่น เอาชีวิตตัวเองให้มีความสุขก่อน คนอื่นนะเขาแก้ปัญหากันเองได้
แค่นี้ก่อนนะ เพราะแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
พวกฉันต้องถามเธอมากกว่า ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วเธอมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันเป็นคนพารันมาที่โรงพยาบาลอะ พอดีฉันเห็นเขาเกิดอุบัติเหตุที่ริมถนน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันเห็นนักเลงสองคนกำลังทำร้ายเขาอยู่ ฉันก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็มันก็หนีไป ฉันก็เลยพารันมาที่โรงพยาบาล
เจ้ยแล้วแกเห็นหน้านักเลงพวกนั้นปะ
สองคนนั้นน่ะเหรอ ใส่แมสใส่หมวก แล้วก็ มอไซค์ไม่มีทะเบียนด้วยอะ แต่ฉันอะ บอกให้หมอเขาจัดการตรวจเช็คร่างกายของรันทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันทำหน้าที่ภรรยาดูแลสามีแทนเธอทุกอย่างจนปลอดภัยแล้วแหละ
ขอบใจมากนะเจ้ย ที่ช่วยรัน
มึงทำงานไม่สำเร็จแล้วจะเอาเงินที่เหลือเนี่ยนะ กูไม่จ่าย
โอ้
นี่ ใครทำให้คุณหงุดหงิดคะ หรือว่าทะเลาะกับยายพริม
ทำไมไอ้อลันไม่ตายสักทีฮะ ชีวิตเรามันจะได้แบบ อยู่กันอย่างปกติสุขสักที
นี่ คุณส่งคนไปทำร้ายอารันเหรอคะ
โอ้โหจะไปทำร้ายมันทำไม อยากให้มันตายอยู่นี่ไง
คุณ อย่าให้ถึงกับฆ่ากับแกงกันเลยนะคะ ฉันไม่อยากให้คุณติดคุกนะคะฉันเป็นห่วงคุณค่ะ
โอ้โหคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไอ้แค่คุกอะถ้ามีเงินมีเส้นมีสายทุกอย่างก็ง่าย
แล้วถ้าครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนที่คุณรอดมาได้เพราะมีคนติดคุกแทนคุณล่ะคะถ้าเกิดว่าครั้งนี้มันพลาดแล้วคุณไม่รอดอ่ะ
นี่ถ้าไม่ช่วยกันแก้ปัญหานะคุณก็เงียบๆไปเลยดีกว่า คุณรู้ไหมว่าตอนนี้อีพี่ใหญ่มันจะได้ทุกอย่างไปหมดอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยมันยังเอาเรื่องหนี้มหาลัยมาขู่ผมอยู่เลย
จริงเหรอคะ แต่คุณหญิงแม่ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
นี่คุณไม่ต้องถามโน่นถามนี่ได้ไหม ฮะ ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาไม่ดีกว่าเหรอ นี่ผมเลี้ยงคุณด้วยข้าวนะเว้ยไม่ได้ด้วยหญ้า ควายจริงๆเลย
คุณก็กินหญ้าไม่ต่างจากฉันหรอก ไอ้ควาย
คือว่าเรื่องนั้นเนี่ย คุณเจ้ย
ฉันชอบคุณค่ะ และฉันจะทำทุกทางให้คุณมาเป็นของฉัน